สายอายแม่ ผมเพชรอ่อนอ่อนแอ แค่แค่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบเคยก่อนตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจึงหานกล้าว่า จบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากว่าระหางใจ แบบไรนอใจของอายแบบไรนอใจของอายหลายกันแล้วน้ำแน่หักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จากแท้จริงที่ลงสู่ยิงและท่าใจมุ่งมั่นมาเป็นตัวที่กันและท่ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แน่เด้อาย
กับรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณผู้ให้การสนับสนุนหนึ่งวันหนึ่งเพลงแบบที่นี้อาจารย์สุทินเฮาจื้อเจ้าจื้อเพลงนี้ได้ปะ พี่จ้าพี่
หอแก้วรอพี่
อ๋อรู้ชื่ออะไรแล้ว
เพลงยัง
พี่มาค่ะ
ว้า กูถามอาจารย์ทินไปได้เลยดิ อาจารย์สุทินลองของยมยมมา ลองเพลงนี้แล้ว เห็นผู้จังหนึ่งนางไห้
ครับครับฟัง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 
โอ้สิ
เหลืออีกหน่อยนึงอย่าว่า
เนื้อเพลงจบมีคอมเมนต์ชีวิตของ เพลงเพลงนี้แก้วที่รอพี่
ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่ หลอกลวง พี่จ๋า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน ขอบคุณค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เพลงลูกทุ่ง ห่างหายและตายไปกับนักร้อง
ไปกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ว่า
ฮะ
ผมมาเพลงนี้ดิ
เพลงไหน
จงภูมิใจเถิดที่เกิดคือไทย
อ๋อนั่นบ่
เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
เออเพลงยัง เอาไว้วันหลัง
หนึ่งวันหนึ่งเพลงแต่เมื่อกี้ฟังแล้วเห็นคนร้องไห้อยู่คนหนึ่ง
อ่าขอสอบถามด้วย
คันฟังเพลงนี้แล้วคือพอดเพลงนั้นแหม
ขอสอบถามด้วย เมื่อกี้เห็นน้ำตาซึม
รีวิวแถว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ร้องเพลงเห็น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 คนคนหนึ่ง
เห็นเห็นน้ำเห็นน้ำน้ำตาคลอเลย เออ
มองไป มองภาพแล้วร้องไห้
พ่อ อ๋อ
อืม
มองเอียงก่อน ปีนี้
ข้าวไม่ดี
ข่าวไม่ดีแก้วไม่ว่า
ข้าวไม่นี้ เนี่ย หมอนอิงไม่ว่าแต่อย่าลืมปีหน้า
หนู
พี่ต้องมา
หนูบ่ได้ให้ว่า
ว่า
เป็นอย่าง
เนื้อเพลงซึ่ง หนูให้ว่าเพิ่นคือตัวหนูเพิ่นซื้อ
กันนี่หลักกันยังว่ายังไง
เพิ่นซื้ออุ๋งอิ๋งหรือเพิ่นซื้อแก้วซะเด้นะ
เนี่ย
เอาฮอกกับฮอกกับนันพุปโลกขึ้นมา
ว่า รู้ให้ฟังท่อนนี้
ตอนไหน
ปีนี้ขี่ไม่มีเออไม่มี
โอ้ยเศร้า
กูกำลังอินเลยเว้ย อ่ะเปิดไฟสักครู่หนึ่งครับเปิดไฟ เปิดไฟแล้วดูซิว่าหน้าตาหล่อๆสวยๆไหมแถวๆบางพลีสมุทรปราการเปิดไฟแล้วทำอะไรอุ๋งอิง
เสริมค่ะ
เครื่องดื่มสมบูรณ์ดีๆเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
ปี
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
วันนี้นะครับเรามาทำการแจกฟรีเราไม่
ขายค่ะ
ดื่มแล้วติดอกติดใจครับที่เซเว่นด้านหน้าก็มีนะครับจำหน่ายขายขวดละ
สิบบาท
สิบ แต่ณสถานที่แห่งนี้แจก
ฟรี
ปี
อ่ะยางไปรับเอาไปน้องครับหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
แลนแลนแม่แลนแลนพ่อพ่อแลน
ไปเลย แล้วพี่น้องเขามาเบิ่งได้ไรอย่าลืมเด้อ
ถ้าใครไม่ได้เนี่ย
มือเอามืออื่นไล่ตัวอยู่กันเนาะวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันไหม
พรุ่งนี้ต่อเลย
ไหม เออวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้อุ๋งอิงจะร้องหนึ่งวันหนึ่งเพลงเพลงอะไร
นั่น
เออพี่น้องซื้อของมาเบิ่งได้ไล่น้ำ
แน่หรือพี่จ๋า
เอาลองได้ยุติ
บอกว่าจะมาขอมัน
มันต่ำใจมันต่ำใจมันต่ำใจ
เอาละเอาละ จับใจ
มันต่ำใจ
มอง
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
มันต่ำใจผู้ลังคน เอาละเอาละเอาละ
เรียกว่าเอาละ
เออ
บอเพลงมันต้องคู่กับเพลงที่บอนี่มันบ่มีมือแต่ง
ใช่โอ้เอาเหรอ
โอ้
โอ้
หมอล คือคือวาสนานี่คือสิบ่มีโอกาสแล้วมันบ่
อย่าว่าแย่อย่าว่าแย่
ได้อยู่
อาแจกฟรีนะจ๊ะแจกฟรีกับเครื่องดื่มสมโอทีนะครับเสื้อผ้าเม้นอัพเออสักแล้วจะไหนมันก็กินก็ยังเป็นชิวๆไหมใช้นี่เลยไฟลายครับน้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นตีลายหอมสดชื่นนาน
แมน
สามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายนะครับ นอกจากนั้นวิวแอปซีรีส์เรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก อุ๋งอิ๋งเคยเบิ่งบ่ลูก
เคยเบิ่งจ้ะเคยเบิ่งแต่
มักหนังเกาหลีบ่
มักมักเรื่องนี้แห้งชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ
เรื่องไหน
เบิ่งได้นี่ล่ะ
แอปวิวนี่นะ
แม่น
มันเบาลาวเบาไทยลูก
โอ้ยพ่อเว้าเว้าหยังก่อนเว้าอีสานเอออีสาน
เออบอกอีสานเล่นเป็นวะเบิ้งดีวะ
ม่วนจ้ะ
อยากให้พี่น้องเขาไปเบิ้งครับนี่เลยเขาไปนี่ครับ V I U อ่านว่าวิวเบิ้งแล้วหนังเรื่องยังก็ลูกพี่น้องเขาไปเบิ้งติดตาม ตอนนี้กำลังกำลังอยู่ใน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 แอปวิวคือเพลงอะไรนะ โอ้หนังเรื่องอะไรนะ ที่หนูดูน่ะ
มึงจะจูงกูไปไหน
อ๋อชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ
ชีวิตเพื่อชาติ นาน วักบอกเป็นภาษาอีสานพร้อมเลือกเป็นภาษากลางภาษาไทยก็ได้ฟังแล้วเข้าใจอุ้งอิงยังอินนะ
เพราะปกติก็เป็นภาษาเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าหลาฟังบ่รู้เรื่องแนมแต่หน้าเพิ่นเอา
แมน บัดที่นี่มาฟังแล้วฟังเข้าใจทางนี้เลยแอปวิวฝากไปเกิดพี่กับน้องทีมงานป่าช่วยพระคุณเจหลีพาเพลินชื่อนี้การันตีได้ครับส่งมอบความสุขบนเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามรับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ